สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Democracy for Life ครอบครัวคนรักประชาธิปไตยครับ ทางสถานีประชาชน People Channel ครับ ผมพ็อกเก็ตสุรชาติตันติธนไพศาลเป็นผู้ดำเนินรายการครับครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าบ้านข้อตอนนี้อยู่ที่แผงขายหมูนะครับ เรามาตามหาคนรักประชาธิปไตยมาตามหาคนรักนายกในดวงใจตลอดกาลทักษิณชินวัตรครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับครับคุณพี่ครับผมมาจากรายการ Democracy for Life ครอบครัวคนรักประชาธิปไตยทาง People Channel นะครับ คุณพี่รักประชาธิปไตยและรักนายกทักษิณไหมครับ
ฮักครับฮักทักษิณลาอยากให้ทักษิณกลับคืนมา อยากให้ทักษิณมาบริหารประเทศคือเก่า ครับ
และช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมครับค้าขายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีเลยบ่ดีเลยเดี๋ยวเนี่ยขายของกันยาก ของกับราคาตก ราคาบ่ดี อยากให้ทักษิณมาบริหารคือเก่า
แล้วในยุคนี้รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับเห็นบอกมีการกู้800,000 ล้านลงสู่รากหญ้านะครับไม่ได้ไหมครับตอนนี้
ไม่รู้ยังไม่เห็นเลยว่ามันลงสู่ระยะแบบใดมันยังไม่รู้เลยว่าเงินเขากู้มาไปอยู่ตกอยู่ไหนบ่ ยังไม่รู้เลยครับ
แล้วทำไมคุณพี่ถึงรักนายกทักษิณขนาดนี้ครับ
ก็เห็นเพิ่นบริหารดีเห็นเพิ่นบริหารประเทศดีก็เลย
ก็เลยรัก
รัก ก็เลยฮักอยากให้เพิ่นมาเฮ็ดบริหารประเทศคือเก่า
ทักษิณเป็นความหวังของคนรากหญ้าไหมครับ
ครับเป็นความหวังของรากหญ้า ทักษิณเป็นคนของประชาชน
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าวันหนึ่งข้างหน้านายกทักษิณดูอยู่ท่านนายกทักษิณนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณพี่อยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรนายกทักษิณบ้างครับเชิญเลยครับ
ครับ ก็อยากให้ท่านมาล่ะครับอยากให้ท่านกลับมาถ้า เป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาไวๆนี่ล่ะ อยากให้กลับถ้าเป็นไปได้นะแต่ว่า มันจะทำได้ขนาดใดละรากหญ้าจะช่วยได้บ่ล่ะ ครับก็พยายามซอยกันอยู่อย่างที่ล่ะครับมันก็ สักทีได้มาหรือบ่ได้มาเนาะก็อยากให้เพิ่นมาน่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับนั่นแหละครับก็คือความรักความจริงใจนะครับจากใจของประชาชนคนรากหญ้านะครับที่จังหวัด
ครับ
chaiyapoom1 ครับพบกันในช่วงต่อไปครับ
ให้ข้าวมันอ้อยปาล์มยางพาราราคาขึ้นมาด้วยทำการค้าเป็น สร้างโอท็อปให้ชาวโลกได้เห็น ถ้าเป็นคิดเป็นผลมีดุลกำไร
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่แผงขาย <laughs> ของชำแห่งหนึ่งนะครับเรามาคุยกันครับว่าเจ้าของร้านนี้คิดฮอดพ่อใหญ่ทักษิณหรือเปล่าแล้วก็รักประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับผมมาจากรายการครอบครัวคนรักประชาธิปไตย Democracy for Life ทาง People Channel วันนี้ออกมา ตามหาคนรักประชาธิปไตยออกมาตามหาคนรักและศรัทธาในตัวนายกทักษิณครับคุณพี่รักประชาธิปไตยไหมครับรักนายกทักษิณไหมครับ
รักครับ อยากให้ทักษิณกลับมาบริหารประเทศเหมือนเดิมครับ เพราะ สมัยทักษิณอยู่เศรษฐกิจดีครับของนี่ขาย ก็ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวนี้แย่ครับ
ทีนี้เป็นยังไงเหรอครับ
ก็ตามตรงครับ บ่ปันไหนครับขายบ่ดีคือถ้าเขาถ้าว่าแบบภาษาอีสานนะครับ
ครับ
สมัยแต่ก่อนนี่ ขายของนี่ ขายข้าวก็ราคาดีขาย กับข้าวกับน้ำนี่ก็ขายดีครับ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงประเทศไทยวุ่นวายกันนี่ ขายบ่ดีครับ อยากให้ทักษิณกลับมาบริหารประเทศครับ
ครับ เมื่อก่อนแล้วเปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหนครับ
ต่างครับต่างมากเลยเพราะว่าสมัยทักษิณอยู่นี่ เศรษฐกิจดีครับ
อืม
ขายของก็ขายดีข้าวก็ได้ราคาดี
มีกำไร
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ โอ้แย่ครับเดี๋ยวนะ
แย่
ครับแย่
แล้วถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะไหวไหมครับพี่เศรษฐกิจอย่างเงี้ยปล่อยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
ผมก็ว่า มัน ก็ไม่ค่อยดีปานใดแล้วครับเพราะว่าประชาชนเดี๋ยวนี้ก็ หากินลำบากครับรายได้ไม่ค่อยมีครับ
อืม
รายได้น้อย
ครับ
ครับเพราะเศรษฐกิจแย่แต่ของนี่ขึ้นหมด
ของขึ้นเบิร์ดเลย
ครับ
น้ำมันขึ้นเลยนะ
น้ำมันขึ้นของขึ้นหมดเลยครับ เศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยขึ้นหมด
อืม ครับ
ก็เลย ขายยาก
ครับ
เศรษฐกิจบ่ดีคนก็ ไม่ค่อยมีสตางค์ใช้ว่าท่านตลอดครับซื้อของก็ขายบ่ดี
อืม
ขายก็พอยุโตไป
ครับ
รอครับอยากให้ ประเทศไทยนี่ เอาทักษิณกลับมาบริหารประเทศนะครับผู้มีความสามารถอย่างทักษิณนะครับผมชอบมากครับทักษิณครับ
ครับ แล้วโดยส่วนตัวคุณพี่เนี่ยเคยได้รับประโยชน์จากโครงการของนายกทักษิณไหมครับ
ได้ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็ โครงการเงินล้านนะครับกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้าน
ครับ
โอ้แล้วมีอะไรอีกครับ
กองทุนค้าขายแล้วก็ ผ้าไหมครับ
อืม
ทำผ้าไหมช่วงนั้นทำผ้าไหม
โอท็อป
ครับโอท็อป
อ๋อ
ช่วงนั้นผ้าไหมขายดีแล้วครับเดี๋ยว
อ๋อตอนนั้นพี่ทำผ้าไหมโอท็อปด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้ครับพี่ผ้าไหมโอท็อปเป็นยังไงบ้าง
ไปไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ตอนยุคทักษิณนี่ผ้าไหมโอท็อปขายดีเลย
ผ้าไหม ครับ
เป็นทางหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้มาจุนเจือครอบครัวสร้างฐานะ
ครับ
ผ้าไหมโอท็อปนี่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ ไปไม่ไหวแล้วครับ
ไปไม่ไหวพูดง่ายก็คือเจ๊ง
ต้องถอย
ผ้าไหมโอท็อปนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าทักษิณยังอยู่พี่คิดว่าเป็นอย่างนี้ไหม
ผมคิดว่า
ผ้าไหมโอท็อปเนี่ย
ถึงว่าก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับเพราะว่าผู้บริหารประเทศนี่มีความสามารถผมว่าชอบทักษิณ
อืมครับ
ชอบมากๆเลยครับ
ครับ
ครอบครัวผมนี่ลุ้นๆหมดเลยทักษิณเนี่ย
อืม
ถ้าได้ข่าวทักษิณนี่ผมจะดูทุกวันเลยเสื้อแดงนี่ครับผมดู
อืม รักและศรัทธาเลยนะ
ครับ
ไม่มีใครที่จะทำลายทักษิณไปจากหัวใจพี่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่สุดยอดมากครับพี่
ครับ
ถ้าวันหนึ่งข้างหน้านายกทักษิณดูอยู่เนี่ย นายกทักษิณนั่งอยู่ตรงหน้าพี่เนี่ยพี่อยากพูดอะไรกับนายกบ้างครับเชิญเลยครับ
ผมบอกว่าคิดว่าอยากจะให้ท่านกลับมาช่วยประชาชนนะครับ รากหญ้านะครับเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจไม่ดีครับรายได้ไม่ดีอยากให้ท่านกลับมา พัฒนาประเทศชาติ ช่วยกันครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้ประเทศไทยนี่ สามัคคีกัน กลับมาเหมือนเดิมนะครับตั้งใจกันบริหารประเทศเหมือนเดิม เพราะว่าชอบทักษิณครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังรุ่นอยู่ อยากให้ท่านกลับมาครับเพราะท่านเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ
ครับ
ดูท่านบริหารประเทศนี่ ท่านเด็ดเดี่ยวนะครับตัดสินใจตัดไปเลยครับ ท่านไม่คิดลังเลถ้าพูดพูดไปเลยครับ เด็ดขาดผมชอบ
อืม
บริหารประเทศ
ครับ
แล้ว ที่ไม่หวังไหมครับ <laughs> ให้ท่านกลับมา อยากให้ท่านกลับมาแล้วครับ
จะให้กลับมาบริหารประเทศ
ครับ
เพื่อให้ประชาชนกินอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่มากๆครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับเอาละครับคือเสียงของประชาชนครับเศรษฐกิจมันแย่จริงๆเลยครับมีคนก็บอกว่าเศรษฐกิจแย่คิดถึงทักษิณครับและพบกันในช่วงต่อไปครับขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ทักษิณสร้างคนสร้างเด็กทั้งโตทั้งเล็กมีคอมเราเรียน ได้เขียนได้พิมพ์ได้อ่านเชี่ยวชาญฉลาดให้โอกาสศึกษา ให้กล้าแกร่งด้วยมีภูมิปัญญาคือพัฒนาเด็กไทยไม่แพ้ใคร ได้ไปเรียนเมืองนอกแดนไกลคนไทยรักไทยไม่ทิ้งประชาชน